สวัสดีค่ะ ราศีตุล ราศีตุล ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ ตุลาถึง สิบสี่ พฤศจิกาค่ะ ดวงในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีตุล เป็นดวงแบบโดยรวมอาจจะไม่ตรงทั้งหมดกับทุกท่านได้ค่ะ ราศีตุล มาเลือกไพ่ จะหยิบไพ่ให้กับราศีตุลก่อน สิบ ใบค่ะ หยิบไพ่ให้กับพลังงานราศีตุล สวัสดีท่านผู้ชมทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกท่านนะคะ แม่หมอ MALI TAROT คนเดิมค่ะ คนเดิมที่จะส่งพลังงานบวกให้กับทุกราศี โอเค ตอนนี้ครบแล้วค่ะ สิบ ใบนะคะ ราศีตุล Wheel of Fortune ค่ะ ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น คิดหวังสิ่งใดมุ่งเข้าหาสิ่งใดจะเป็นสิ่งนั้น เรียกว่ากรรมเกิดจากการกระทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วย่อมได้รับผลที่ไม่ดีตามมา เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับราศีตุล ก็อุปมาประหนึ่งว่า ใครขยันก็รวย ใครขี้เกียจจนแน่นอนค่ะ จนแน่นอน แปดไม้มาแล้ว แปดไม้ ราศีตุล คุณมีการเดินทาง Seven of Cups เดินทางค้นหาความสำเร็จในชีวิต เป้าหมายของคุณ Nine of Wands ช่วงนี้การทำงานของคุณนำมาซึ่งการเงินที่ปังค่ะ คุณจะมีเงินมีโชคมีลาภ เพราะจากความขยันนะ Judgment ค่ะ มาละ Page of Pentacles ทุกอย่างไปได้สวยค่ะ การเริ่มต้นการทำงานของราศีตุล เดือนนี้นะ เดือนพฤษภาคม ราศีตุลมีเกณฑ์มีโอกาสซื้อของขวัญชิ้นใหม่ ซื้อของมีค่าประเภทแบบแก้วแหวนเงินทอง เป็นรถเป็นบ้านได้ เป็นความตั้งใจของราศีตุลด้วยที่จะได้ทรัพย์สินใหม่ๆ ข้าวของใหม่ๆ จากความพยายามจากความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำเงินให้กับราศีตุลเป็นอย่างดี Ace of Cups เห็นไหม Ace of Cups Queen of Cups โอ้ เดือนนี้นะ ราศีตุล เรียกว่าขยับนิดหน่อยก็เป็นเงิน เป็นทอง เป็นความสำเร็จ หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองทั้งหมด ให้รีบทำ ให้เร่งปฏิบัติ ให้รีบลงมือ การเงินดี โชคลาภมา งานมา อย่าคิดอย่างเดียวลุกขึ้นมาทำเลยนะ ราศีตุล วิว อ้อ ไม่ใช่วิวจ้ะ The World ความสุขสบายมันมาจากเงิน มันมาจากงาน ไม่ได้จากอย่างอื่นเลย อยู่เฉยๆไม่มีเงินก็ไม่มีความสุข มันต้องมีเงินด้วย Four of Pentacles เห็นไหม เดือนนี้ราศีตุลเก็บเก่ง สะสมเก่ง ทรัพย์สมบัติมีเยอะ ราศีตุลจะเป็นราศีที่มีทรัพย์สมบัติเยอะ มีคนนำมาให้เป็นมรดกได้นะ อ่ะ เป็นมรดกได้ด้วย จะได้โชคลาภ จะได้ลาภลอย ดวงมีบุญมาก จึงมักจะรวยเร็ว จึงมักจะได้ทรัพย์สินจากคนที่รักคนที่เป็นกัลยาณมิตรได้อะ เป็น เป็น อ่า ญาติได้ เป็นพ่อแม่ได้ คือมักจะได้ลาภลอยจากคนอื่น ราศีตุล แล้วไม่ใช่น้อยๆด้วยนะ มักจะได้ลาภลอยจากคนอื่น เป็นเงินก้อนใหญ่ บางทีเป็นที่ผืนใหญ่ๆ อยู่ดีๆก็บุญหล่นทับ ที่เขาเรียกว่าส้มหล่น ก็มีราศีตุล คือส้มหล่นในชีวิตจะบ่อยมาก สำหรับราศีตุลที่สร้างบุญมาดี เป็นคนขยันทำมาหากิน เนาะ สร้างบุญมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติอ่ะ อ่า บุญหรือว่าทรัพย์สมบัติเหล่านั้นจึงตามคุณมา คือรวยแล้วรวยอีก บางทีก็มีคนให้อีก จนไม่รู้จะเก็บเอาไปไว้ที่ไหน ราศีตุลจึงเป็นราศีที่ในบางท่านนี่คือร่ำรวย แล้วก็ตั้งตัวได้เร็ว มีข้าวของเงินทองเยอะ เรียกว่ามีเยอะจนเผื่อแผ่ให้กับสังคม เผื่อแผ่ให้บริวารลูกน้อง ญาติลูกหลาน เผื่อแผ่ให้กับคนอื่น เพราะว่าเวลามีอะไรเนี่ยมักจะให้คนอื่นด้วย เป็นคนใจบุญ ชอบช่วยคนอื่น ดวงของราศีตุลเนี่ยเป็นดวงที่ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรวยเร็ว อืม จึงมีคนที่รักแล้วก็ทั้งเมตตาทั้งนับถือในความใจดี ทั้งนับถือในเรื่องของความเป็นคนมีน้ำใจ จึงมีคนศรัทธา มีคนเคารพนับถือเยอะ ราศีตุล เพราะว่าในบางท่านราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่มี มีเกียรติ มีตำแหน่งหน้าที่ และอุปนิสัยใจคอที่เป็นคนทำเพื่อคนอื่น เสียสละเพื่อคนอื่นเนี่ย ดวงชะตาจึงมักจะไม่ห่างจากทรัพย์สิน จะไม่ห่างจากแก้วแหวนเงินทอง จะไม่ห่างจากกัลยาณมิตรที่ดีที่มักจะส่ง จะส่งสิ่งที่เป็นมงคล สิ่งที่มันดีๆ ความก้าวหน้า หน้าที่การงาน ความสำเร็จหลายๆเรื่อง จึงมักจะมีคนคอยช่วยเหลือตลอดเวลา ราศีตุลจะเป็นแบบนี้ ส่วนใครที่ยังไปได้เรื่อยๆ ความสำเร็จยังมาไม่ถึง ไม่ต้องท้อ มันสร้างความดีต่อไป ขยันต่อไป เดี๋ยวเราก็จะเจอความสำเร็จ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ถ้าเราขี้เกียจ ความสำเร็จมันมาไม่ถึงหรอกค่ะ จะช้าหรือเร็วมันก็ไม่มีทางมาแน่นอน โดยเฉพาะการขี้เกียจ การท้อ การไม่ตั้งใจทำอะไร มันก็จะไม่มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเลย อันนี้มันคือเรื่องจริง ต้องบอกก่อนว่าดวงชะตาชีวิตคนเรามันไม่เท่ากัน บางคนรวยเร็ว บางคนรวยช้า เพราะนอกจากจะเป็น อ่า ความขยัน แล้วเนี่ย มันอยู่ที่กรรมเก่า เราสร้างมามากน้อยแค่ไหน มันจะมาเชื่อมโยงกันหมด ทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ขอให้ราศีตุล อย่ารับเอาด้านมืด อย่ารับเอาสิ่งที่มันทำให้คุณหมดกำลังใจ หมดพลังใจในการสร้างสรรค์ในการทำงานในการทำอะไรก็ตาม ทำให้คุณย่อท้อนะ อย่ารับเอามา ขอให้คุณรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่มันจะทำให้คุณมีพลัง ในการสร้างฝันให้เป็นจริงแบบนั้นน่ะ สร้างฝันให้เป็นจริง Seven of Cups ราศีตุลหลายๆท่าน ความฝันแล้วก็เป้าหมายของคุณเป็นรูปเป็นร่างนะ ในเดือนพฤษภาคม แล้วคุณก็จะทุ่มเท ทุ่มเทให้กับมันอย่างแท้จริง สิ่งที่มันเป็นความฝัน มันเป็นสิ่งที่คุณชอบ ธุรกิจที่คุณชอบ งานที่คุณชอบ คุณจะพุ่งเข้าหาเลย ทีนี้แหละ จะทุ่มเทให้จนสุดความสามารถ เรียกว่าไม่สำเร็จก็ไม่มีการวางมือเลยล่ะ นี่คืออุปนิสัยใจคอ แล้วก็พลังงานของราศีตุลในเดือนพฤษภาคม ปังมากค่ะ ปังมาก จะได้เดินทางบ่อยๆ การเดินทางเป็นผลดี การติดต่อ การคุยงานเป็นผลดี การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะ ราศีตุล ราศีตุลบางท่านมีโครงการ มีโอกาสที่จะไปทำงานยังต่างประเทศด้วย ถามว่าเป็นยังไง ดีค่ะ การขยันทำมาหากินไม่ว่าจะในประเทศนอกประเทศ ถ้าเราตั้งใจสักอย่างคือมันดีทั้งนั้นแหละ มันรวยทั้งนั้นแหละ มันอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือเปล่า มันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นเลยนะ ไอ้เรื่องการทำงาน ไอ้เรื่องความขยันเนี่ย มันต้องเริ่มจากตัวเราก่อน ไม่ใช่ว่าจะต้องให้คนอื่นมากระตุ้นตลอดเวลา จะต้องให้คนอื่นมาคอยช่วยเหลือตลอดเวลา เราก็จะต้องลงมือทำเองด้วย นะ สำหรับใครที่กำลังหมดพลังใจขอให้ ลุกขึ้นมาสู้ฮึดสู้ มันไม่มีความสำเร็จที่มาได้ง่ายๆหรอก มันต้องใช้ความพยายามกันทั้งนั้น ความร่ำรวยก็จะเป็นของคุณราศีตุล เดือนนี้แม่หมออยากจะบอกว่าราศีตุลทำบุญแล้วปังค่ะ มีเทวดามารออยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รออยู่ มีดวงวิญญาณมารอให้คุณทำบุญส่งบุญให้เขาค่ะ นี่นะ คุณจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณ คุณจะเกี่ยวข้องกับสิ่งลึกลับที่คุณมองไม่เห็น แล้วคุณก็จะสัมผัสได้ คุณก็จะรู้ได้ เขามาขอบุญค่ะ เขาชอบให้คุณทำบุญ เขาชอบให้คุณ ทำสมาธิ เขาเรียกว่า meditation เขาเรียกว่าการส่งบุญ การทำบุญ การปฏิบัติดี เนี่ยมีเทวดารออยู่สำหรับราศีตุล ทำเลยนะ ทำแล้วปังค่ะ ทำแล้วรวย ยิ่งทำบุญให้กับสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาจะ คอยช่วยเหลือคุณให้พบกับความสำเร็จสำหรับราศีตุล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นเข้าข้างคุณกำลังคอยช่วยเหลือคุณ ทำบุญอุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ล้อมรอบตัวราศีตุลที่คอยช่วยเหลือราศีตุลให้พ้นจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง เขากำลังรอบุญ รอส่วนกุศลให้คุณอุทิศ ไปให้กับเขาในการทำบุญครั้งนี้ ทำเลยนะ ทำแล้วดี ทำแล้วปังมากๆค่ะ เป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็น เทพพยดาชั้นสูงด้วยนะ ราศีตุล ดวงในเรื่องของความรักค่ะ ดวงในเรื่องของความรัก คุณจะเจอพรหมลิขิตราศีตุล จะเจอเนื้อคู่ คู่แบบเป็นคู่แท้ คู่ของคุณมีอยู่แล้วราศีตุล จะไม่เปลี่ยนแปลง จะได้แต่งงานค่ะ จะได้มีคู่ครองสมดังใจปรารถนา ราศีตุลที่พลาดหวังในเรื่องของความรัก ไม่ต้องไปเสียใจเพราะไม่ใช่คู่ของคุณนะราศีตุล การที่คุณจะมีคู่ เนี่ยมันเป็น Wheel of Fortune เขาขีดมาแล้ว เขาส่งมาแล้ว คุณจะไม่ได้สมหวังกับคนที่ไม่ใช่คู่ คู่ของคุณจะมาในเวลาที่ เขาส่งมาค่ะ เรียกว่าเวลาที่มันเหมาะสม เวลาที่มันจะต้องเจอ เวลาที่จะต้องมาใช้ชีวิตเป็นคู่ครองร่วมกันสำหรับราศีตุล มีอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาจะส่งคนดีๆ คนที่พร้อมคนนั้นมา เจอกันแล้วจะถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูก เจอกันแล้วจะรู้สึกว่ามันเป็นความผูกพัน มันจะเป็นความรักแบบ มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ การที่เราเจอคู่มันเหมือนกับเจอคนที่คุ้นเคยกันมา เคยพบเคยเจอกันมา มันจะรู้สึกผูกพันนะ มันจะรู้สึกผูกพัน คู่ของราศีตุลมีแล้วนะ เดี๋ยวฟ้าจะส่งมา เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งคนคนนั้นมาให้เป็นคู่แท้ ให้เป็นคู่ครอง ให้เป็นความรักแบบบริสุทธิ์ จำไว้นะว่าคนที่เป็นคู่ครองคู่บุญกันจริงๆอ่ะ มันจะเป็นความรักแบบบริสุทธิ์ มันจะไม่คาดหวัง จะไม่ต้องการอะไรจากอีกฝ่าย จะเป็นคู่ครองที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี เป็นคู่รักที่คอยให้กำลังใจกันเป็นอย่างดี ให้พลังใจกัน มากกว่ารักกันแค่เปลือกนอก มากกว่ารักกันแค่ภายนอก อืม นี่คือคู่แท้ของราศีตุลนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพใครที่เจ็บป่วยมา ออดออดแอดแอดมาก็จะดีขึ้น จากนี้ไป ดวงชะตาของ ดวงชะตาของราศีตุลจะได้พบกับสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ร่างกายไม่มีความเจ็บป่วยใดๆเข้ามา ให้ได้รับ ให้ได้ต้องแบบทุกข์ทรมานจากความป่วยจากร่างกายที่มันอ่อนแอ จากร่างกายที่ไม่แข็งแรง จากนี้ดวงชะตาของราศีตุล สุขภาพคุณจะแข็งแรงดี จะไม่มีความเจ็บป่วยใดๆ และราศีตุลจะต้องระมัดระวังดูแลร่างกายให้ดี เพื่อชีวิตเพื่อการทำงาน เพื่อตัวของราศีตุลเอง จะได้ทำงาน จะได้เต็มที่ในการใช้ชีวิตในทุกๆเรื่องนะ นี่คือดวงของราศีตุลในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบพระคุณทุกซับทุกเมนทุกไลค์ค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้ร่ำรวยมีทรัพย์สมบัติเยอะๆ ชีวิตไม่ลำบากกันทุกท่าน สำเร็จสมหวังทุกท่าน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ